สวัสดีครับ สวัสดีวันอะไร วันพฤหัสที่เท่าไหร่ ที่ 11 เนาะ ออกมาตกปลาครับ ตรงหน้าอ่าวมะนาว วันนี้ไม่ค่อยมีปลานะครับ ปกติก็ไม่ค่อยมีปลา มีบางช่วงครับปลาเยอะ แต่วันนี้รู้สึกว่ามันน้ำแบบ มันน้ำจะตาย คือน้ำไม่ไหลไง น้ำจะไม่เชี่ยว ปกติถ้าน้ำไหลเชี่ยวนี่ ปลาจะกินดีนะครับ อากาศก็ไม่ร้อนด้วยวันนี้ ถึงจะไม่ร้อนนะครับ เหงื่อไหลพรากๆ โอเค คุยเยอะแล้ว ตกปลาต่อ <laughs> โอเค ได้ปลานะครับเมื่อกี้ แต่ไม่รู้สึกปลาเล็กเกิน ส่งต่อนะครับ เบ็ดโสดนะครับ เบ็ดโสด ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงเรียกเบ็ดโสด ผมมาถึงนี่ประมาณตอนตี 9 นะ 9 โมงเช้า อันนี้ก็ 10 20 นาทีแล้ว อยู่ต่อเรื่อยๆ ครับ ติดแล้ว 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 เฮ้ย ตัวเดียวโดดเด่ ปลาอะไร ปลาทูไหม ดูไม่ออก ดูไม่เป็นนะครับ ตกปลาตั้งนาน ดูปลาไม่ค่อยเป็น รู้จักแค่บางตัว บางตัวไม่รู้ โอ้ มาเป็นพวนเลย Aduh เว้ย ปลานี้ทางนี้ ทางนราธิวาส แถวคนมาลายู ผมให้ชื่อปลาตัวนี้ว่าอาดูเวะนะครับ เพราะว่าโดนแล้วจะอาดูเวะเลยครับ จับดีๆ นะครับ มันจะมีเงี่ยงทั้งขึ้นทั้งลง ทั้งบนทั้งล่างเลย จับด้านไหนด้านไหนก็โดน เอาดู เห็นไหม <laughs> ไม่ทันขาดคำ Aduh. Adalah. ได้นี่หว่า เล็กเกิน ก็เลยไม่ค่อยรู้สึก ตรงพุง เก็บไว้ เจาะไปในเล็บ เดิน เรียบร้อยครับ กลับบ้านได้ ปลาไม่กินนะ ได้มาเท่านี้ <laughs> โอเค กลับบ้าน ตาเบ็ดขาดแล้วก็เลยกลับ